100 บาท โดยคุณจะต้องรับบัตรคิวนะคะ เพื่อแลกรับสิทธิ์โปรโมชั่นได้ตั้งแต่เวลา 10นาฬิกา30 นาทีจนถึงช่วงเวลา 15นาฬิกานะคะ และนำใบเสร็จมาแลกรับสิทธิ์นะคะตามเงื่อนไขที่บริเวณจุดแลกของสมนาคุณนะคะ ตรงจะสอบถามจากประชาสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นถ้าจากบริเวณด้านหน้าเวทีลงบันไดเลื่อนไปปุ๊บนะคะ จะเจอบูธโปรโมชั่นอยู่บริเวณขวามือค่ะนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยสำหรับสมาชิก MBK Plus รับบัตรกำนัลนะคะ 500 บาท เมื่อช็อปอิ่มในศูนย์นะคะ ครบ 1,000 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จหรือ sales slip นะคะ พิเศษนะคะ เฉพาะสำหรับผู้ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต TTB ค่ะ รับบัตรกำนัลนะคะ เพิ่มเติมนะคะ 500 บาท เมื่อช็อปอิ่มในศูนย์การค้าครบ 1,000 บาทขึ้นไปต่อ sales slip นะคะ และสมาชิก Ocean Life ค่ะ รับเพิ่มบัตรกำนัลศูนย์นะคะ มูลค่า 100 บาทนะคะ เมื่อแลก Ocean Coin นะคะ 1,000 เหรียญผ่านแอปพลิเคชัน Ocean Club ค่ะ และพิเศษสุดเลยช็อปลุ้นรางวัลกดรับสิทธิ์และสะสมยอดช็อปนะคะอิ่มในศูนย์ผ่าน MBK Plus ค่ะ ย้ำนะคะ ใครยังไม่มีดาวน์โหลดได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับท่านที่ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ ใช้ MBK Plus นะคะครบทุก 1,000 บาท จะได้รับ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลค่ะสำหรับรางวัลที่ 1 นะคะ ที่พักดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ท3 วัน 2 คืนจำนวน 2 รางวัลนะคะรางวัลที่ 2 แพ็กเกจตรวจสุขภาพ Platinum Package